สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักนะคะของชาวราศีกรกฎนะคะ หรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีกรกฎ ประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง โอเคมา ราศีกรกฎนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่คนมีแฟน คนมีคนคุยก่อนนะคะ มาดูนิดหนึ่งว่าความสัมพันธ์ครึ่งหลังเนี่ย มิถุนายนพวกคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะ ที่ผ่านมาน่าจะดราม่าพอสมควรนะคะ อาจจะมีความเครียดความกังวลเกี่ยวกับความรักมากพอสมควรนะคะ บางคนนอนไม่ค่อยหลับด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะมีร้องไห้เสียใจนะคะ โอเค ตอนนี้ครึ่งหลังเนี่ย Seven of Wands เราพยายามที่จะ ตัวตนของเราอ่ะจะเป็นคนที่แบบ เหมือนต่อสู้กับอุปสรรคนะคะ แล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานะ บางทีคุณอาจจะ มีเรื่องงานที่จะต้องทำอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ยังจะต้องมามีภาระเกี่ยวกับเรื่องราวของหัวใจนะคะ ครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจจะมีสภาวะหงุดหงิดเนาะที่ตัวเราอ่ะมันเหมือนความไม่พร้อมที่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่างานก็เยอะหรือว่าเราอาจจะมีเรื่องที่จะต้องทำเยอะด้วยเหมือนกันนะ แล้วยังจะต้องมาตามแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนะคะ แต่คุณก็พยายามที่จะยืนหยัดเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์ โอเค ครึ่งเดือนหลังเนี่ย ถ้าคุณ อืม ยังไงเดียแฟนของคุณเนี่ยที่เราไปดิวด้วยเนี่ย สถานการณ์เหล่านี้นะคะ ช่วง ช่วงหลังมาเนี่ยเขาจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะ คนคนนี้อาจจะมามีอิทธิพลกับคุณเนาะ คนที่คุณคบเนี่ยอาจจะเป็นชาวธาตุดิน นะคะ อาจจะเป็นชาวมังกรพฤษภกันก็ได้นะคะ หรือเป็นคนที่ มีธุรกิจเป็นของตัวเอง มีฐานะที่ค่อนข้างที่จะดีนะคะ หรือมีอายุที่มากกว่าคุณได้ด้วย หรือมีวุฒิภาวะที่ค่อนข้างเป็นผู้ใหญ่ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสุขุมนะคะ แล้วเขาก็จะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ เรื่องการทำมาหากินซะมากกว่านะคะ ตรงนี้เองบางทีมันอาจจะเป็นสถานการณ์ทางคุณก็เป็นไปได้นะคะ เรื่องเราอาจจะสลับกันได้เนาะ บางทีอาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่ไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ แต่ทีเนี้ยมันมีอัศวินเหรียญอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ แม่หมอก็มองว่าคุณน่าจะดีลกับใครที่เขาเป็นสายที่ไม่ค่อยโรแมนติกสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ช่วงครึ่งหลังเนี่ยเขาอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินทองนะ แล้วก็บางอย่างเองอาจจะอยู่ในสภาวะการที่นิ่งนะคะ ค่อยๆตกตะกอนหรือค่อยๆคิดหรืออะไรประมาณนี้เขาอาจจะไม่ได้ออก action ลีลาอะไรเกี่ยวกับคุณเยอะนะคะ ดังนั้นอาจจะมีเรื่องราวที่คุณอาจจะรู้สึกว่า มันยังไม่ถูกใจเรานะคะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นบางทีเราพยายามที่จะไปง้องอนเขาหรือพยายามที่จะพูดคุยกับเขาก็ดูเหมือนว่าเขาอาจจะไม่สนใจเรานะคะ หรือบางทีพอจังหวะที่เขาเข้ามาพูดคุยกับเรา เราก็เหมือนว่า เราหรือเขาง้อหรือเขาทำอะไรให้เราเราอาจจะรู้สึกว่า มันยังไม่เป็นที่พอใจเรานะคะด้วยความที่อิทธิพลของชาวธาตุดินเนี่ยนะคะอาจจะดูนิ่งอาจจะแสดงออกไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะคะหรือบางทีเขาคิดว่าเขา ดูแลคุณดีแล้วหรือเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกว่าคุณมีปัญหาอะไรที่เกิดขึ้นเขาอาจจะไม่ได้รู้ว่าคุณแอบนอยแอบเสียใจเกี่ยวกับเขานะคะเขาก็คิดว่าคุณอยู่ดีอยู่ <laughs> สุขสบายอยู่นะคะดังนั้นก็อาจจะเป็นแบบเหมือนมนุษย์หินที่ ไม่ค่อยมีอารมณ์ความรู้สึกหรืออาจจะไม่ค่อย ล่วงรู้ถึง ทุกอนูของจิตใจของคุณได้ดีสักเท่าไหร่นะคะดังนั้นก็อืมอย่าเพิ่งหงุดหงิดไปนะคะ โอเคมีอิทธิพลของ Queen of Pentacles อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ ตัวคุณก็มีแนวโน้มว่าจะไปโฟกัสเกี่ยวกับการหาเงินหาทองการทำธุรกิจของคุณนะคะ Queen เหรียญเนี่ยที่เกิดขึ้นนะคะสภาวะ ธาตุดินเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วมีสองเหรียญเกิดขึ้นตรงนี้ด้วยนะอาจจะเป็นช่วงจังหวะที่กรกฎโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินทองด้วยนะคะจังหวะหาเงินหาทองนะคะเข้ามาหมุนเวียนใช้จ่ายประมาณนี้นะคะแต่สภาวะอารมณ์เราค่อนข้าง แปรปรวนอยู่เหมือนกันนะแต่คุณพยายามที่จะประคับประคองเรื่องอารมณ์ของคุณไว้นะคะมันรวนเหมือนกันเนาะกับสภาวะใครบางคนที่เราเดาสถานการณ์ไม่ถูกนะคะแล้วก็ตัวเราเองพยายามที่จะนิ่งเหมือนกันแต่บางทีมันมีเรื่องเดือดๆขึ้นมานะคะเรื่องแบบอยากจะเอาชนะอีโก้ทิฐิก็มานะคะหรือเรื่องที่ชวนทะเลาะเนี่ยที่มีเข้ามานะคะมันก็อาจจะมีบรรยากาศของความแบบเดือดผุดๆอยู่ในใจเหมือนกันนะคะอืมทีนี้มันอาจจะเป็นความคิดชั่ววูบที่เกิดขึ้นมาก็เป็นไปได้นะที่แบบอยากจะเอาชนะหรือว่ารู้สึกแบบ ไม่พอใจนะคะเรื่องราวบางอย่างนะสถานการณ์เนี่ย Six of Swords เข้ามาบอกนะคะสถานการณ์บางอย่างตอนนี้เราหงุดหงิดไปมันก็ไร้บอยนะคะปล่อยให้เวลานะคะเป็นตัวคลี่คลายในเรื่องราวของปัญหานะคะถ้าตอนนี้เราร้อนรนที่จะแก้ไขปัญหาหรือต้องการที่จะได้คำตอบหรือจะไปคาดคั้นอะไรจากคนคนนี้นะคะก็มีแววว่าอาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้นะคะ มองว่าคุณอาจจะเดือดแหละสิ่งที่เกิดขึ้นแต่คุณเลือกที่จะนิ่งมากกว่านะคะดูเหมือนว่ามันจะเป็นทางออกที่ดีเนาะ นะก็เอาเป็นว่าครึ่งหลังเนี่ยกรกฎที่มีแฟนมีคนคุยเนี่ยคุณกำลังดิวอยู่กับมนุษย์หินฟลินสโตนนะคะไม่ใช่เขาล้าหลังนะแต่เขาแบบ <laughs> เหมือนไร้ซึ่งความรู้สึกนะคะแล้วเขาอาจจะอ่านคุณไม่ค่อยออกสักเท่าไหร่แล้วเขาก็อาจจะเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองหรือเขาแบบเชื่อมั่นในตัวคุณนะว่าแบบไม่ได้คิดอะไรไม่ได้งอแงนะไม่มีวันที่จะทิ้งเขาไปไหนอะไรประมาณนี้นะคะเขาแบบไม่ค่อยรับรู้อะนะดังนั้นคุณก็ ต้องใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งหงุดหงิดอ่ะเดี๋ยวแม่หมอเปิดไพ่ให้เพิ่มนะ สำหรับ คนที่มีปัญหากันนะคะมาดูนิดหนึ่งนะคะอย่าให้รถวิ่งไปก่อน <laughs> มาดูนิดหนึ่งนะคะ คนที่มีปัญหากันนะ มาดูนิดหนึ่งว่าตอนนี้คนของคุณนะเขาเขารู้สึกกับคุณว่าอย่างไรบ้างนะคะ เก้าคทานะคะ เขาก็กังวลนะ เอาตรงๆคนนี้เขาก็กังวลนะ เขาก็กลัวเหมือนกันนะ คือระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหาทะเลาะกันแหละ ค่อนข้างรุนแรงเนาะ เก้าดาบที่เกิดขึ้นมันมีความความเครียดที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างกันและกัน แต่ทีนี้เก้าคทามันหมายถึงการที่รอดูสถานการณ์ก่อนการที่อดทนอยู่ตรงนี้อยู่ยังปักหลักอยู่ยังไม่ได้คิดว่าจะไปไหนนะคะ ในตัวของแปดคทาเนี่ย นะเขาก็อยากที่จะติดต่อเข้ามาพูดคุยกับเราเหมือนกันนะคะ ตรงนี้เนาะอยากปรับความเข้าใจ อยากส่งเมสเซจมาหา อยาก มาหาเลยประมาณนี้นะคะ อ่ะทีนี้ขอดูไพ่นะถามให้นะคะว่า ครึ่งหลังเนี่ยระหว่างคุณกับเขานะคะที่มีปัญหากันนะคะ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรนะคะ เราอ่านไพ่ตอน ตีหนึ่งสี่สิบหกนาทีนะคะ ต้องขอโทษถ้าเสียงจะอู้อี้นิดหนึ่งนะคะ แต่กลางวัน แม่หมอทำงานไม่ได้นะ เสียงดังมากนะ หู หูแทบแตกแล้วเนี่ย เขาขุดเจาะนะคะ เราก็เลี่ยงมาทำกลางคืนแทน โอเคอะ กับคุณนะคะ ครึ่งหลังเนี้ยนะ ปัญหาที่เป็นที่มีอยู่เนี่ย เดี๋ยวมันจะปลดล็อกนะ เห็นปะ Judgment นะคะ จะได้รับการปลดล็อกคลี่คลายในเรื่องของปัญหาหรือปลดปล่อยนะ จากเรื่องราวที่เราติดบ่วงซึ่งกันและกันอยู่ จะได้รู้ในเรื่องที่เราต้องการจะรู้นะคะ หรืออาจจะมีการปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันด้วย มีความเห็นอกเห็นใจที่เกิดขึ้นนะคะ แต่สภาพสี่ดาบเนี่ย มันเหมือนแบบว่าปลดล็อกออกมา แต่เราอ่ะ อาจจะ อยากจะพักอยากจะอยู่คนเดียวก่อน อยากจะพักฟื้นจิตใจเราก่อน อยากจะอยู่นิ่งๆนะคะ ประมาณนี้เนาะ แต่ก็มีเรื่องราวของการปลดล็อก เกี่ยวกับปัญหา เกี่ยวกับสิ่งที่เจอนะคะ แล้วคุณก็อาจจะเออพักฟื้นก่อนหรืออะไรประมาณนี้นะคะ บางทีอาจจะหมายหมายถึงเราเราปลดล็อกที่จะไม่เศร้า แต่ว่าเรากลับมาเยียวยาสภาพจิตใจเราประมาณนี้ โอเค อ่ะ ทีนี้ในส่วนของไพ่ Oracle ว่ายังไงนะคะ สำหรับความรักกรกฎครึ่งหลังเนี่ยนะคะ A year from now นะคะ โอ้ <laughs> เราถามแค่ครึ่งเดือนนะ ไปไกลเลยนะ เขาบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องความรัก ที่เราเป็นอยู่ตอนนี้นะคะ นับจากนี้ไปเนี่ย ภายในหนึ่งปีหรือเลยไปอีกสักหน่อยนะ คุณจะเห็นภาพอะไรที่ชัดขึ้น หรือความกลมเกลียวเกี่ยวกับความรักมันอาจจะชัดเจนขึ้นนะคะ แล้วก็ในหนึ่งปีเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่พิสูจน์นะคะ เกี่ยวกับเรื่องความรักของพวกคุณนะคะ หรือการเรียนรู้ระหว่างกันและกันนะคะ การเติบโตไปด้วยกันนะคะ แล้วหลายๆเรื่องจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นภายในหนึ่งปีนี้นะคะ โอเค ทีนี้เปิดข้อความความรักให้นะคะ กรกฎคนที่มีแฟนมีคนคุยนะคะ เป็นอย่างไร ใบที่หนึ่ง ส่งยิ้มให้หน่อยนะคะ ใครที่ชอบทำหน้าหงิกหน้างอเนี่ย มาง้อแล้วก็ยังไม่มองนะคะ ยังงอนๆอยู่นะ ส่งยิ้มให้หน่อยนะจ๊ะ อ่า ต่อมา โดนหลอกเปล่านะคะ ใคร ใครกล้าหลอกกรกฎ ใคร รักเสมอนะ โอเค บางอย่างเราอาจจะโดนยั่วอะไรหรือเปล่านะ ยั่วให้โกรธ ยั่วให้โมโหหรือเปล่านะ ก็เป็นไปได้นะ Kiss me kiss you happy นะคะ มีแนวโน้มแห่งความแฮปปี้ อ่อนแอก็แพ้ไปแต่อ่อนใจที่เธอไม่แคร์นะคะ ใจเย็นๆไม่สาวน้อยกรกฎ <laughs> อ่ะ มา ฟังเสียงภายในใจคุณดูนะคะ โอเค ก็สำหรับกรกฎคนมีแฟนคนมีคนคุยก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเรา move on ไปที่คนโสดนะจ๊ะ move on มาที่กรกฎคนโสดนะคะ คนโสดเป็นยังไงที่ผ่านมานะคะ แย่อยู่นะ <laughs> บางคนโดนเทโดนทิ้งนะคะ หรือบางทีเกิดสภาวะดราม่าไปเองได้ด้วยนะคะ เศร้าเสียใจเหงาหงอย อยากมีความรักนะคะ หรืออาจจะแอบคิดถึงใครที่เราแอบชอบ แล้วมันยังไม่สมสมหวังสักทีนะคะ หรือบางคนอาจจะคิดถึงคนเก่าๆก็เป็นไปได้นะคะ เดี๋ยวรอให้รถวิ่งไปก่อน <laughs> นะคะ แล้วก็เราอาจจะอยู่ในโหมดของเครียดกังวลเศร้าประมาณนี้เนาะที่มีเข้ามานะคะ สภาวะตอนนี้ มันก็ดูเหมือน ฝนตกด้วย เดี๋ยวก็แดดออกนะคะ เดี๋ยวก็ต้องระวังโรคภัยไข้เจ็บสภาวะเศรษฐกิจต่างๆนะคะ มันอาจจะเป็นตัวที่จุดชนวนให้คุณเผลอคิดเรื่องราวเหล่านี้เข้าไปผสมลงได้นะคะ เอาล่ะ ทีนี้ครึ่งเดือนหลังเนี่ย Seven of Wands นะคะ คุณลุกขึ้นมาละที่จะต่อสู้แล้วก็จัดการกับปัญหา นะ บางคนอาจจะมีปัญหาเรื่องงานเรื่องเงิน หรือเป็นช่วงจังหวะที่จะต้องขยันหาลู่ทาง หาเงิน หางานนะคะ หรือสู้กับชีวิตปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นก็เหมือนว่า คน คนโสดเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเวลาว่างที่จะ บริหารเรื่องเสน่ห์เรื่องหัวใจสักเท่าไหร่นะคะ เออ แต่เดี๋ยวต้องมาดูกันนะคะว่าคุณจะสามารถสลัดเกี่ยวกับภารกิจของพวกคุณนะ เพื่อที่จะไปตามหารักแท้ที่มีอยู่จริงไหมนะคะ อ่ะ มีใครเข้ามาล่ะเนี่ย King of Pentacles นะคะ มีชายหนุ่มรูปงามก้าวเข้ามานะคะ อาจจะเป็นประเภทสูงวัยใช่เลยไหมนะคะ ก็ไม่เชิงนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ ภูมิฐานนะคะ ฐานะทางการเงินดีนะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ทำธุรกิจนะ แล้วก็อาจหรือไม่ก็ถ้าไม่ได้แบบอายุมากกว่าอะไรประมาณนี้นะคะ เขาอาจจะฐานะดีนะคะ แล้วก็อาจจะดูเป็นผู้ใหญ่ นะมากกว่าปกติ เป็นคนที่ใจเย็นนะคะ แล้วก็บางทีเขาอาจจะแบบคือสนใจเกี่ยวกับเรื่องหาเงินหาทองมากกว่าที่จะมาสนใจเรื่อง หัวใจนะคะ หรืออาจจะแสดงออกไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่นะคะ หรือทุกอย่างเนี่ยมันจะค่อยๆเติบโตแบบอย่างช้าๆนะคะ ด้วยอิทธิพลของชาวธาตุดินนะคะ ดังนั้นหลายๆอย่างมันอาจจะแบบดูช้าๆนิ่งๆนะคะ แต่ก็โอเค มีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับกรกฎคนโสดแล้วแหละนะคะ ซึ่งบางทีเราอาจจะเจอเขาจากเรื่องธุรกิจก็ได้นะ เกี่ยวกับเรื่องการงานก็ได้นะ สิ่งที่มีเข้ามานะคะ ประมาณนี้ แล้วก็ ต้องเหมือนแบบใจเย็นๆน่ะนะคะ แล้วทีเนี้ย แบบเหมือนเขาจะเป็นสายโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องเงินทองการสร้างฐานะนะคะ เนาะ อ่ะ ทีนี้มีอะไรต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ เท่าที่เห็นเนี่ย กรกฎคนโสดเนี่ย มีคนเข้ามาชอบเราด้วยนะคะ นอกจากคนนี้ที่จะเข้ามา แต่บางทีคนนี้ที่เข้ามาก็อาจจะ แบบเราอาจจะไม่ชอบก็ได้นะ <laughs> มันแค่บอกสถานการณ์ว่ามีคนเข้ามานะ แต่ว่าไม่รู้คุณจะชอบหรือเปล่าเนี่ย มีสภาวะของความลังเลโลเลใจได้ด้วยนะคะ ว่าจะชอบหรือไม่ชอบเนาะ ในตัวสี่ถ้วยเนี่ย มีคนเข้ามาจีบเรานะ แต่คนที่เข้ามาจีบเรา เราก็รู้สึกว่ายังไม่ใช่นะคะ เราชอบเนี่ย สามคนเนี่ย <laughs> เราชอบคนอื่นนะคะ แต่คนนี้เขามาแบบเหมือนมาจีบเราส่งสายตาให้เราพยายามอยากจะเข้ามามีปฏิสัมพันธ์อะไรกับเราหรือส่งเมสเสจอะไรแบบนี้เข้ามานะคะ แต่คุณอาจจะรู้สึกว่ายังไม่ถูกใจนะคะ คุณอาจจะรอใครบางคนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นคนนี้ก็ได้เนาะที่เรารอนะคะ แต่ดันมีอีกคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาจีบเรานะ จังหวะนี้คุณก็ใจเย็นนะคะ Queen of Pentacles ช่วงนี้คุณอาจจะเบนเข็มไปเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเนี่ยนะคะ สร้างฐานะดูแลธุรกิจของพวกคุณนะคะ นี่ก็ควีนเหรียญก็จะอยู่ในโหมดใจเย็นค่อยๆเลือกนะคะ เพราะว่าเราต้องการคนที่เขา เหมาะสมกับเรานะคะ โดยเฉพาะเรื่องของฐานะการเงินนะ หน้าที่การงานเนี่ยเป็นปัจจัยที่สำคัญเนาะที่คุณจะเลือกนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าคุณยังสามารถเลือกเลือกได้นะคะ ก็อย่างที่บอกว่าครึ่งหลังเนี่ยคุณอาจจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการทำงานซะมากกว่านะคะ ทีเนี้ยมันก็อาจจะมีความคิดที่เกิดขึ้นเนาะนะว่าอยากได้ใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยรู้สึกชอบนะคะ อยากจะเอาชนะนะคะ รู้สึกว่าฉันจะต้องจีบเขาให้ได้นะ คนคนนั้นที่เข้ามานะ มีแนวโน้มที่อาจจะมีคนที่แบบสูงส่ง Over acting อะไรประมาณนี้นะ ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ ที่จะได้ทำความรู้จักกันนะ แล้วคุณก็มีแนวโน้มว่าคุณอาจจะรู้สึกเริ่มไขว้เขวกับคนคนนี้แล้วแหละ ที่เขาเข้ามานะคะ เริ่มมีใจละ ซึ่งตัวคุณเองก็อย่างที่บอกว่าคุณจะไม่รีบร้อนกับคนคนนี้นะคะ เนี่ยก็อัศวินเหรียญนะคะ บางทีคนคนนั้นอาจจะรุ่นราวคราวเดียวเดียวกับคุณนะคะ หรือเป็นเหมือนวัยกลางคนนะ ยังไม่ได้อายุมากนะคะ ก็เป็นไปได้นะที่มีเข้ามาที่ได้ทำความรู้จักกัน แต่นี่ก็เป็นอิทธิพลของไพ่เหรียญนะคะ ดังนั้นการแสดงออกอะไรเนี่ยอาจจะ ไม่ได้ชัดเจนนะคะ อาจจะค่อยๆดูแล้วแบบเป็นในเชิงนิ่งๆซะมากกว่านะคะ เพราะว่าคนเหล่านี้อาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจ การหาเงินหาทองการสร้างตัวก่อนมากกว่านะคะ รวมไปถึงตัวคุณด้วยเนาะ ตัวคุณเองก็จะค่อยๆดูเขานะคะ ตรงนี้สิ่งที่มันมีเข้ามานะคะ แต่ทีเนี้ยฝั่งเนี้ย ได้เป็นห้าดาบนะคะ เกิดสภาวะของความใจร้อนวู่วามได้ด้วยนะ บางทีเนี่ยด้วยอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย บางอย่างความคิดมันเป็นความคิดที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วกระทันหันเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยบางทีอยากเอาชนะ อยากเอาชนะใจเขาหรืออะไรเนี่ย เกิดสภาวะของความใจร้อนที่เกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็บางคนที่เราอาจจะรู้สึกไม่ชอบ เราอาจจะเกิดสภาวะของความหงุดหงิดใจนะ รู้สึกว่ายังไม่พร้อมออกไป ฉันไม่ชอบเธอ หงุดหงิด หงุดหงิดจังเลยนะ <laughs> นะ คุณอาจจะแสดงอารมณ์เกรี้ยวกราดนะ ไปเหอะไป ฉันไม่ชอบเธอ อะไรประมาณนี้นะคะ โอ้ ดูเล่นตัวเยอะเหมือนกันนะเนี่ย กรกฎนะคะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ใครบางคนที่เข้ามาเนี่ย บางทีมีอิทธิพลของคนไกลนะ ข้ามน้ำข้ามทะเล หรืออยู่ไกลกันนะคะ Six of Swords ที่เกิดขึ้น นะ ดังนั้นก็อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย หรือการสื่อสารอะไรใดๆ มันก็เหมือนต้องรอเรื่องจังหวะเวลานะคะ แล้วก็สภาวะเหล่านี้ ถ้าเกิดว่าในโหมดของความรักความสัมพันธ์ครึ่งหลังเนี่ย เขาบอกว่าเจอปัญหาอะไรขอให้ใจเย็นไว้ก่อนนะ ให้เวลาเป็นตัวคลี่คลายปัญหาหรือค่อยๆให้ความรักเนี่ยมันเติบโตขึ้นไปนะคะ ค่อยๆพัฒนาไปนะคะ อย่าเพิ่งไปใจร้อน เดี๋ยวจะทะเลาะกันนะคะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ ทีนี้มาเปิดไพ่เพิ่มให้นะคะ เปิดไพ่เพิ่มให้สำหรับ คนโสดที่มีคนแอบชอบอยู่ในใจนะคะ มาดูนิดหนึ่งนะคะ ว่าตอนนี้คนที่คุณแอบชอบเขารู้สึกกับคุณว่าอย่างไรบ้าง ควีนเหรียญคุณรวยเนาะ คุณดูมีคุณค่าสูงส่งนะ คุณใช้แต่ของแบรนด์เนมนะคะ บางทีอาจจะไม่ใช่ก็ได้เนาะ ถ้าคุณไม่ได้ใช้ของแบรนด์แบรนด์เนมนะคะ มันหมายถึงแบบคุณเป็นคนที่วางตัวดีนะคะ แล้วคุณก็อาจจะโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการหาเงินหาทอง สร้างฐานะนะคะ หรือวางตัวดีมีคุณค่านะคะ ประมาณนี้ บางทีเราอาจจะรู้สึกว่าเราไม่ได้รวยหรอก เราก็ธรรมดา แต่งตัวก็ธรรมดานะ แต่เขามองเข้ามาเขาอาจจะรู้สึกว่า อู้ คุณเนี่ยดูแพงนะสำหรับเขานะคะ ต่อมานะคะ สองดาบ เอ๊ย ยังไงเนี่ย เขารู้สึกลังเลสับสนกับคุณเหมือนกันนะ เวลาคุยอะไรบางทีการสื่อสารระหว่างคุณกับเขามันเหมือนไม่ค่อยชัดเจนนะ บางทีเราอาจจะสื่อแบบเจอกันในโลกออนไลน์หรือเปล่า หรือว่าใช้ช่องทางโซเชียลพูดคุยกันนะคะ เขารู้สึกว่าเขาเดาคุณไม่ค่อยออกนะ ว่าตกลงคุณรู้สึกอะไรยังไงกับเขานะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนคุณมีอะไรที่ซ่อนไว้ในใจที่ยังไม่พูดออกมาให้เขาฟังตรงๆ อัศวินคทานะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่มีไฟนะ เป็นคนที่ขยันในการทำงานนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแอคทีฟมากพอสมควรนะ อันนี้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณนะ คุณไปไหนมาไหนค่อนข้างที่จะคล่องด้วยนะคะ อีกในหนึ่งนะคะ มันหมายถึงความรู้สึกของเขาอะที่เขาเห็นคุณว่าคุณเป็นเป้าหมายของเขานะ เป็นแบบป้ายหน้าของเขาอะเป็นคนที่เขาอยากจะแบบ เขาดูแล้วว่า เอ้ย คนเนี้ยอยากทำความรู้จักนะ อยากพูดคุย อยากพัฒนาในเรื่องราวของความสัมพันธ์ด้วย อยากทำความรู้จักมากขึ้นนะคะ เป็นเป้าหมายใหม่ๆสำหรับเขา โอเค อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่าครึ่งหลังเนี้ยนะคะ ระหว่างกรกฎกับคนที่แอบชอบ ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไร Queen of Cups นะคะ รักจะแย่อยู่แล้วกรกฎบอกนะ คิดถึง <laughs> เขาก็ อ่ะ หรอ ยังไม่กล้าเข้าไปนะ ขอดูก่อนนะ รู้สึกไม่แน่ใจเธอเลยนะคะ โอ้ สี่ดาบนะ พักฟื้น นิ่งนะคะ นิ่งสงบนะ นิ่งสงบ ครึ่งหลังเนี้ยเขาจะไม่ค่อย action อะไรนะคะ เขาอาจจะมีบาดแผลอะไรที่เกิดขึ้น อาจจะมีเรากับเขาอาจจะมีเรื่องอะไรที่มีปัญหาอยู่ก็ได้นะ แต่ถ้าไม่มีปัญหามันอาจจะหมายถึงสถานการณ์ที่ยังไม่พร้อมนะคะ มันอาจจะหมายถึงว่าครึ่งหลังเนี่ยแค่ไม่ได้เห็นไทม์ไลน์ แค่ไม่ได้เห็น feed กัน แค่ไม่ได้ค่อยได้เห็นความเคลื่อนไหว หรือไม่ค่อยได้มีปฏิสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่เท่านั้นเองนะคะ ส่วนตัวคุณเองก็คิดถึงตลอดเวลานะคะ อยากพูดคุยมีแต่แบบความอ่อนโยนที่มีให้นะ เป็นห่วง อยากให้คำปรึกษา อืม <laughs> อ่อนโยนนะ กรกฎนะ เป็นสายอ่อนโยนทีนี้ในตัวของ Oracle ว่ายังไงนะคะ สำหรับครึ่งหลังคนโสดนะคะ Ask your angels นะคะ ในโหมดของความรักความสัมพันธ์เอง ถ้าเรามีปัญหาอะไรนะคะ หรือเราอยากได้คำตอบอะไร ลองถามนางฟ้าเทวดาประจำตัวพวกคุณดูนะคะ ลองจริงๆก็คือในจิตใจเรานะ <laughs> ลองสัมภาษณ์จิตใจเราดูก็ได้นะ หรือบางทีก็อธิษฐานก็ได้เนาะ ถึงนางฟ้าเทวดาประจำตัวของพวกเราอ่ะ เพราะว่าทุกคนมีอยู่แล้วนะคะ ลองแบบให้เขาช่วยหรือลองให้เขาเปิดทาง ลองให้เขาไกด์ไลน์ดูซินะคะ ถ้าในโหมดของความสัมพันธ์ในคนที่คน เอ่อ ในคนที่คุณเล็งๆไว้อยู่เนี่ยใช่หรือเปล่า หรือในคนโสดเนี่ยที่กำลังตามหาความรักอยู่นะคะ ลองถามดูซินะคะว่า เราจะค้นพบความรักเจอได้จากที่ไหน คนนี้ไว้ใจได้ไหมนะคะ ช่วยแบบส่งมาเร็วๆหน่อยนะคะ รอจนแห้งเหี่ยวอยู่แล้ว <laughs> อะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่พวกคุณนะ อันนี้ก็เป็นเหมือนช่วงครึ่งหลังเนี่ย คุณอาจจะได้มีการพูดคุย กับ เทวดานางฟ้าประจำตัวของพวกคุณนะคะ ในโหมดของความรักความสัมพันธ์ก็ลองดูนะ มันก็ มันก็มีจริงนะ ไม่งั้นเขาจะให้เราสวดหรอ ใช่ไหม เราก็มีเทวดาประจำตัวเรา อ่ะ ขอข้อความนะคะ เกี่ยวกับความรักให้กรกฎคนโสดนะคะ สวัสดีชาวส่อง ส่องเยอะไปไหม เบาๆหน่อยจะมีความสุขขึ้นนะคะ สำหรับใครบางคนที่ชอบ ส่อง นะ ส่องคนที่แอบชอบ ส่องคนที่รักบ่อยๆนะคะ เป็นงานอดิเรกเลยนะคะ เขาบอกให้เบาๆหน่อยนะหรือคุณอาจจะส่องเป็นงานประจำก็ได้นะคะ ส่องทุกวินาทีอะไรประมาณนี้นะ บางทีเข้าไปเจออะไรที่ มันไม่ได้ถูกใจเรานะนะ มันอาจจะทำให้เรารู้สึกเบื่อเซ็ง รู้สึกแบบโกรธ รู้สึกอกหักได้เอง คิดได้เองไปไกลนะคะ เจ็บปวดเอง แล้วก็หงุดหงิด อยากเอาชนะนะ ถ้ามาทักเราเราจะไล่ไปไกลๆเลยนะ ได้อีก <laughs> โหมดมโนก็จะไปไกลแบบนี้แหละทุกคน อ่า มาต่อ เขาอยู่ในใจคุณมานานมากแล้วนะ อืม คุณน่าจะแอบชอบใครอยู่นะ มือที่สาม ใครมือที่สาม ตีมือเลย เดี๋ยวเหอะ นะ ต่อมา รักตัวเองบ้างนะ แอบมองดูอยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลยนะคะ จำไม่ได้แล้ว ช่วยร้องให้ฟังหน่อยสิทุกคน แอบมองดูอยู่นะจ๊ะ แต่เธอไม่รู้บ้างเลย บี เอ็น เค นะ เขาอาจเข้ามาเพื่อให้บทเรียนอะไรบางอย่างกับคุณเท่านั้นนะคะสำหรับใครบางคนนะ ใครบางคนที่คุณถามนางฟ้าและเทวดาของคุณแล้วนะคะ แล้วคุณรู้สึกว่าใช่แน่ๆเลยนะคะ บางทีเขาอาจเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ตามมาให้บทเรียนอะไรบางอย่างกับเราเท่านั้นนะคะ ถึงเวลาหรือยังที่เราควรจะ ให้เขาออกไปจากชีวิตสักทีนะคะ เพราะเรากำลังจะ รับคนที่มีค่า คนที่เขาดูดี เข้ามาในชีวิตเรานะคะ ใครที่ไม่ใช่ก็ เชิญ นะ โอเค ขอบคุณกรกฎนะคะ ขอให้ทุกคนสมหวังในความรักเรามาเจอกันใหม่ โชคดีทุกคน สวัสดีค่ะ